สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐีสักลายมือหัตถเศรษฐีบ้านแม่เปิ้ลนะ วันนี้เราเจอกันครั้งที่สอง
ครั้งที่สองค่ะ
นะคะ ตอนนั้นลูกค้าสักลายมือชุดไหนไปคะ
สักชุดหัตถเศรษฐีค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่
สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สักไปแล้วก็เล่นหวยปังมากปังทุกวัน
ถูกไปได้ถูกไปเยอะแค่ไหนคะ
ก็รวมตั้งแต่สิบ สิบมกราจนถึงตอนนี้ประมาณล้านสี่
โอ้เล่นเก่งมากเลยนะคะ เป็นนักคณิตศาสตร์ได้เกรดสี่ไปเลยค่ะ สามตัวตรงปะอุ้ยแต่ก็เล่น เคยสักที่อื่นมาแล้วด้วยใช่ไหม
เคยสักค่ะ แล้วก็ไม่ปัง แต่พอมาที่นี่ปัง
เส้นต่างกันไหม อันนี้ขอขอขอถามแค่ว่าเฮ้ยความแตกต่างระหว่างเส้นลายมือที่เราสักของน้องปลากับที่ลูกค้าเคยสักมาเนี่ย
ต่างกันมากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่จะสวยคมชัด แล้วก็ลึกโดนใจเรา แล้วก็สักไปแล้วเฮง ที่นั่นสักไปแล้วไม่เฮงค่ะ
เฮงนี่ระดับเป็นล้านเนาะ แล้วก็แนะนำเพื่อนที่โคราชไปสัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสองท่านนั้นเป็นยังไงบ้าง
สองท่านนั้นก็ปังเหมือนกันเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ปังก็มาด้วยกัน
นะคะ
วันนี้
ก็หลายท่านก็บอกต่อความโชคดีนะ อันนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล บางทีอ่ะเราได้เส้นสวยแล้วเรามีความสุข คือเราจะเห็นความแตกต่างสองที่ พอเห็นสวยกว่าเราก็จะแบบมั่นใจกว่าอะไรเงี้ย ใครที่กำลังมองหานะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภ มันจะบอกว่าเล่นเยอะ เพราะเพราะเขาชอบ เล่นเยอะใช่ไหม
หนูไม่ได้ทำงานอะไรเล่นหวยเป็นอาชีพ
โอเคนะคะ ทุกคนได้ยินพร้อมกันนะคะ <laughs> อันนี้เขาก็จะคำนวณว่าวันหนึ่งเขาจะมีบัตเจ็ตเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัวเลยนะคะ ที่ยอมรับหลายๆคนที่ถูกหวยขนาดนี้คืออาชีพของเขาจริงๆนะคะ ก็ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะคะ รวยวันรวยคืนนะคะ ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ